เอาเตียงแม่งแตกละอย่างง่าย สุโคย โอ้โห
เฮ้ยมันมาแล้วมันมา
เอาบ้านกูแตกเอ้ยหนีมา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 
โอ้
มาบ้านนี้มาบ้านนี้นี่มาบ้านนี้
สีอะไรสีอะไร
มาบ้านสีควายควาสีเทาสีน้ำเงิน ข้างๆเราอะมาตามมาตามมาเอ้ยแม่งตามมาเฮียแม่งตามมา เฮียแม่งตามมาเอ้ยมันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว เฮ้ยมันมาอีกตัวแล้วมันมาอีกตัวแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยกูโลยสัตว์เอ้ยมันตายเหรอนะอ๋อยังอยู่
ดูดิไม่ดูดิ
มันจะเอาทีออกลงมา เฮ้ย
หยอดแล้วทำอะไรได้วะ
เปล่ามันก็ไม่โดนหรอกก็เราหลบอ่ะเออแม่งมากับเพื่อนว่ะ
เราต้องหนีดิ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
หนีต้า
เฮ้ยระวังระวัง
รอดรอดรอด
หลังมึงมาหลังมึงมา
ต้า
ตีมันตีมัน ตาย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 สีเขียวสีเขียวไปฆ่ามัน
เออ ไป เร็ว
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมาอีกแล้วที
โอ้ยเอ้ามันไม่มีเตียงมันไม่มีเตียง กูจะตาย ต้าเหลือหนึ่งหัวใจ
วิ่งหนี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 กูเองกูเองวิ่งมาหากูวิ่งมาหากูวิ่งมาหากู วิ่งหนีไปวิ่งหนีไป วิ่งหนีอีกวิ่งหนีมานี่วิ่งหนีมานี่ วิ่งคุยเลยเนี่ย ตายตายแล้วมึงโอเคเราปลอดภัยแล้วปลอดภัย
กูเกือบตาย
ไอ้นี่เอาดาบไปเอาดาบไป ไม่เกลไม่เกลลุม
โอ้โหเลือดกูไอ้ต้าเลือดกู
เอ้ยตาย
เลือดกูไม่ไหวต้า
มึงไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างบนเฮ้ยพี่ผายแล้วมันมาเลือดกูเหลือหนึ่ง
อย่าวิ่ง
หัวใจหนึ่งหัวเจอ
ไปบุกไปข้างก่อนบุกไปข้างกันเตียงด้วยกันเตียงให้กู
ไปเลยกูจัดการเตียงเอง ไอ้แก่ควรกันไว้ตรงไหนดีวะต้า
กันไว้กันไว้กูต่อถึงบ้านมาแล้ว
ไม้ต้องใช้เกียร์วะหนึ่งอันเมล
ตาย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 
จัดการเลย เดี๋ยวเตียงให้เป็นหน้าที่ของกู
เฮ้ยมันไปแล้วมันขึ้นไปข้างบนโอ้ยมันอยู่บนมันอยู่บน
แถวบ้านเราปะเนี่ย
ตาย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 แยกบ้านกันอยู่เลยแล้วกันโอเคปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วไม่มีคนละแถวบ้านเราไม่มีคนละเอ้ยมึงอยู่คนละบ้านกูเลยจะได้ไม่ต้องแย่งกันทรัพยากรอ่ะเฮ้ยสีขาวแม่งไม่มีคนคุมบ้านเลยเหรอวะ
อยู่นู่นเหรอ ไม่เห็นมีเลยถ้าแรกไม่ได้
เฮ้ยเจ๋วเลยเจ๋วเลย บ้านขาวแตกแล้วครับบ้านขาวแตกแล้วครับโอ้ยโอ้กูล่วง เอาไปแดกซะมึงเอาไปแดกซะมึงเอาว่าวด้วยกูว่าวด้วยกูมาพังบ้านสีควายด้วยต่อดีกว่าเฮ้ยเอาควายอยู่นี่สองตัวเลยเจ๋ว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 ให้สีเขียวบุกให้สีเขียวบุก โอ้ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย ผักบ้านสีเขียว เฮ้ยล่วง
ภาพ
เฮ้ยบ้านเขียวแตกแล้วเฮ้ยบ้านหรือบ้านเราคนเดียว
ใช่เหรอ
เออไปบุกไปต้องไปฆ่าคน
เอา ได้เพื่อนเราขอฟาร์มของแป๊บนึง
ฟาร์มเฮียอะไรจะจบเกมอยู่แล้วไอ้สัสจบเกมแล้วไอ้เฮียเอ้ย
เฮียมต้องสู้ดิวะ
เฮ้ยมันตีรัวมากเลยมันลุมมัน
ไม่แล้วจัดของยังไงอะ
มันมาบ้านแล้วมันมาบ้านแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไอ้ต้ามันจัดของยังไง
ตัดเฮียอะไรมันมาบ้านแล้วไอ้สัสมันมาบ้านแล้วเฮ้ยตัดเฮียอะไร
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอาทีมาแล้ว
เฮ้ยมันลอยอยู่นี่วะ
เออมันหนีตัวห่างจุดตุดเลย โอ้กูติดโอ้ ทำไมวิ่งไวกันจังวะ
โอ้ยโอ้โห
สู้ได้สู้ได้ต้า มึงจัดการไปกูพักเกม
โอ้ยจัดเชียอะไรมึงเข้ามาสู้กับมันดิ โอ้ยแม่งเอ้ย โอ้ยมันไปไหนแล้ววะเชี่ยเราแพ้แน่เลยว่ะ
เนี่ยรีบ อยู่ในบ้านเราเปล่า
อยู่นี่อยู่คนนึง
อาจจะอยู่ในบ้านเรา
อยู่นี่คนนึง
มันเหลือกี่ตัว มาแค่นี้กูพร้อมสู้แล้ว
โอ้ยมันลุมกูอ่ะมันใช้การลุมเลยอ่ะกูสู้ไม่ได้กูสู้ไม่ได้ต้องไปลุมเหมือนกันต้องลุมเหมือนกัน
มึงไหวปะเนี่ย
ไอ้ต่อบล็อกดิต่อบล็อกดิเออมันเยอะมันเยอะมันล่อไปหาเพื่อนมันล่อไปหาเพื่อน
เฮ้ยกูเจ็บ เจ็บกูเจ็บ กูเจ็บโอ้เด็ด
อุ้ยมันตีรัวปะเนี่ยมันปอปะเนี่ยไอ้เหี้ย
มา คืออะไรอ่ะ
มันมาบ้านแล้วไงมันมาขุดบ้านแล้วเฮ้ยมันขุดบ้านแล้วเฮ้ย
ขุดบ้านอะไรกูตีอยู่
เออมันขุดบ้านแล้ว มันขุดไปแล้วมันขุดบ้านแล้วมันอยู่ข้างในแล้ว
กูตีอยู่
เรียบร้อยบ้านแตกแล้ว
ยังต้า ชิบหายแล้ว
โอ้โอ้
โอ้ โอ้ โอ้มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันแดกอะไรมันอยู่ไหนโอ้โห โอ้โห กระทักเออ เรียบร้อยต้ากลายเป็นกล่องโอ้แพ้